จนไม่มีความสุข ต้องรอให้รวยก่อนแล้วถึงมีความสุข จริงเหรอคะ ปิ๊กเนี่ยได้ยินคำคนหลายคนนี่นะชอบพูดบอกว่าฉันจะมีความสุขต่อเมื่อฉันได้เงินเท่านี้ ฉันจะมีความสุขมากกว่านี้ ถ้าฉันมีเงินกี่ ล้านเท่าไหร่ คือมัวแต่คิดถึงเป้าหมายที่จะมีนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ความรวยกับความสุขเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยค่ะ คุณจะมีความสุขวันนี้ได้เนี่ยคุณไม่ต้องรวยก่อนนะคะ คุณจะจนจะรวยเนี่ยคุณมีความสุขได้เลยไอ้คนที่รวยมากในความคิดของเรานะ เราว่าเขารวยมาก เขาก็อาจจะไม่มีความสุขก็ได้ เขาอาจจะแบบเครียดเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีความสุขไปเลยค่ะวันนี้ไม่ต้องรอให้คุณรวยก่อนแล้วถึงมีความสุขนะคะ อย่างปิ๊กเนี่ยตอนเป็นแบบนักศึกษาไส้แห้งนะคะ ไม่ค่อยมีอะไรจะกินนะ ตอนนั้นเนี่ยก็มีความคิดอยู่ว่า แต่สักวันเนี่ย ฉันก็ต้องออกจากสภาพนี้เนาะ ฉันก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะ ตอนนั้นนี่เป็นน่งเป็นหนี้นะ ก็คิดว่าเดี๋ยวฉันก็จะปลดหนี้ได้แล้ว แล้วก็คิดถึงแต่ว่าอะไรที่มันดีๆที่เกิดขึ้นนะตอนนั้น ไม่ว่าจะเป็นมีเพื่อน มีความสนุกกับเพื่อนนะคะ ก็ enjoy ชีวิตในเรื่องที่มีตรงนั้น ตอนนั้นเลี้ยงเด็กเป็นแนนนี่นะคะ เด็ก ก็น่ารักมากนะคะ ก็แฮปปี้กับการที่จะอยู่กับเด็ก ตอนนั้นเลี้ยงเด็กนะคะ ก็ตอนเป็นเด็กเสิร์ฟก็มีความสุขกับการคุยกับลูกค้านะคะ ถือว่าตอนนั้นก็แบบฝึกภาษาไปด้วยนะคะ ก็มีความสุขกับอะไรในสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยที่ปิ๊กมีเงินมากกว่าตอนที่เป็น <laughs> นักศึกษาไส้แห้ง ขึ้นมานะคะ ปิ๊กก็รู้สึกมีความสุขคล้ายๆเดิมนะคะ ชีวิตมันก็คล้ายๆเดิมอะค่ะ ความสุขเนี่ยมันก็หาในสิ่งง่ายๆในชีวิตนะคะ ปิ๊กก็มีความสุขกับการเอาหมาไปเดินนะคะ อยู่กับครอบครัวนะคะ ไปกินชากับเพื่อน ไปคุยกับเพื่อนนะคะ โทรศัพท์คุยกับเพื่อน ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่หาได้ในชีวิตนะคะ ทีนี้เนี่ย ก็อยากจะมาเล่าเรื่องของหนังสือที่เกี่ยวกับจิต วิทยาด้านการเงิน ชื่อเรื่องหนังสือว่า Happy Money นะคะ เขียนโดยนักเขียนญี่ปุ่นชื่อเคนฮอนดะนะคะ ไม่ทราบว่าเคยอ่านกันหรือยังนะคะ ก็เขาเนี่ยพูดถึงเงิน Happy Money เขาแบ่งเป็น 2 อย่างนะคะ เรื่องการเงินเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น Money IQ กับ Money EQ Money IQ เนี่ยก็คือความสามารถความรู้ความสามารถในการที่จะบริหารจัดการเงิน ไม่ว่าการจะเป็นการหาเงินหรือการลงทุนด้านการเงินก็เป็นอะไรที่ไปอ่านหนังสือได้ไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะคะ แต่ในเรื่องของ Money EQ เนี่ยมันเป็นอารมณ์ค่ะที่แต่ละคนจะมีความรู้สึกต่อเงิน นะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกิดจากการที่เขาถูกเลี้ยงดูขึ้นมาแบบไหนนะคะเขามีสภาพแวดล้อมแบบไหนเขามีการหล่อหลอมแบบไหนทำให้เขาคิดถึงเรื่องเงินแบบนั้นนะคะเขาก็แบ่ง Money EQ เนี่ยเป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มแรกเลยก็คือพวก overspender ก็คือพวกที่ใช้เงินเก่งนะคะเอาแต่ใช้เงินนะคะคิดถึงแต่เรื่องใช้เงินนะคะอันนี้ก็เป็นกลุ่มแรกนะคะกลุ่มที่2ก็คือเขาเรียกว่ากลุ่ม money holder ก็คือกลุ่มที่ เก็บเงินอย่างเดียวแล้วก็ภาษาไทยก็เรียกว่างกนะคะ <laughs> ถึงไม่ว่าจะรวยล้นฟ้าแค่ไหนกลุ่มนี้เขาก็จะงกนะคะเขาจะไม่ยอมใช้เงินเขาจะเก็บอย่างเดียวนะคะแล้วกลุ่มที่3เนี่ยก็คือจะเน้นในด้าน หาเงินอย่างเดียวนะคะทุกเวลาที่มีก็จะใช้ไปกับการหาเงินนะคะไม่มีเวลาให้กับครอบครัวนะคะคิดแต่เรื่องหาเงินหาเงินอย่างเดียวอันนี้เนี่ยคนส่วนมากก็จะเป็นส่วนผสมของ3กลุ่มนี้3ลักษณะนิสัย Money EQ นี้นะคะบางคนก็อาจจะหาเงินเก่งด้วยแล้วก็ใช้เงินเก่งด้วยนะคะกลุ่มนี้ก็อาจจะไม่เหลือเงินเก็บนะคะเพราะหาเก่งก็ใช้เก่งนะคะก็ไม่เหลืออะไรเลย <laughs> บางกลุ่มเนี่ย ก็เป็นส่วนผสมของการหาเงินเก่งแล้วก็เก็บเงินเก่งนะคะแต่ก็ไม่เคยเอาเงินไปใช้จ่ายในสิ่งที่แบบทำให้มีความสุขเข้ามาในชีวิตไม่ยอมแบบเอาเงินไปซื้อ ตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ยอมไปซื้ออะไรที่ปรนเปรอชีวิตเลยนะคะมันก็จะไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะคะแต่สิ่งที่ดีนะคะก็คือคุณต้องมีความสมดุลระหว่าง3กลุ่มนี้นะคะถ้าให้ดีเนี่ยคุณควรจะหาเงินเก่งด้วยแล้วคุณควรจะเก็บเงินให้เป็นด้วยแล้วพอคุณมีเงินเหลือคุณก็ควรใช้เงินด้วยนะคะเอาเงินนั้นเนี่ยไปปรนเปรอ ส่วนตัวเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นช้อปปิ้งหรือว่าจะไปซื้อทริปไปเที่ยวต่างๆกับครอบครัวนะคะหรือไปกินร้านอาหารดีๆนะคะคุณต้องมีความ balance ใน3กลุ่มนี้นะคะคุณถึงจะมี relationship ที่ดีกับเงินนะคะซึ่งเขาถึงเรียกว่าเป็น happy money นะคะทีนี้เนี่ยอีกข้อคิดหนึ่งเลยเนี่ยที่เขา หนังสือเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเคล็ดลับในการ อยากที่จะรวยนะคะเขาก็บอกว่าถ้าใครอยากมีรวยแล้ว happy ด้วยนะคะเขา ฝึกเลยให้วันนี้ให้ appreciate กับทุกอย่างในชีวิตที่คุณมีณปัจจุบัน ไม่ว่าคุณจะมีสุขภาพที่แข็งแรงถ้าวันนี้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรงคุณไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรคุณก็จะโอ้ยฉันดีใจจังเลยว่าฉันแบบแข็งแรงไม่เป็นโรคอย่างนี้แล้วก็คุณมีบ้านอยู่คุณมีที่คุ้มหัวนอนนะคะคุณก็ต้องอู้ดีใจจังเลยฉันมีบ้านอยู่ฉันไม่ต้องไปทนหนาวอยู่หรือทนร้อนนอนอยู่ข้างนอกบ้านนะคะให้โดนยุงกัดหรือคุณ <laughs> มีข้าวกินนะคะ3มื้อคุณก็ appreciate มันไปก่อนนะคะไอ้สิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตเนี่ยให้คุณรู้สึกขอบคุณมันก่อนนะคะแล้วพอมีอะไรเข้ามาที่เป็นเพิ่มเติมจากเนี้ยคุณก็แบบรู้สึกขอบคุณมากอย่างเช่นคุณมีเงินรายได้เข้ามานะคะ โอนเข้ามาในบัญชีทุกครั้งที่มีเงินโอนเข้ามาในบัญชีเนี่ยคุณก็ต้องขอบคุณนะคะในหนังสือเขาเรียกว่าอาริงาโตะมันนี่นะอาริงาโตขอบคุณที่เงินเข้ามานะคะแล้วพอใช้เงินนะคะใช้เงินจ่ายไปกับการซื้ออะไรสักอย่างเนี่ยก็ให้คุณขอบคุณไปด้วย อาริงาโต <laughs> ว่าขอบคุณว่าเงินเนี่ยออกไปเพื่อซื้อสิ่งของที่จะทำให้คุณมีความสุขขึ้นนะคะมันก็จะเป็น flow ของ Happy Money ไม่ว่าคุณจะเอาไป ลงทุนนะคะคุณก็โอ้ขอบคุณว่าเงินก้อนนี้มันจะทำให้ เงินของฉันนี่มันงอกเงยมีเงินเข้ามาอีกเยอะนะคะก็ appreciate ขอบคุณอาริงาโตะมันทุกอย่างนะคะในชีวิตเขาก็บอกว่าถ้าเกิดคุณทำแบบนี้ได้เนี่ยคุณก็จะเริ่มมีความสุขนะปัจจุบันมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วพอคุณมีความสุขแล้วเนี่ยไอ้ผลงานที่คุณทำออกมาทุกวันนะไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าการทำสินค้าการบริการต่างๆนะคะออกมาเนี่ยผลงานมันก็จะดีค่ะ คุณทำผลงานดีออกมานะแล้วคุณได้เงินแลกกับผลงานดีๆของคุณที่คุณทำสินค้าดีๆให้ลูกค้าเนี่ยลูกค้าเอาเงินมาตอบแทนคุณเนี่ยมันจะเป็นเงินที่เป็น happy money นะคะบอกแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกแบบไม่ happy มันความทุกข์กับชีวิตนะคะ คุณเวลา ทำงานออกไปเนี่ยมันก็แบบงานก็ออกไปไม่ดีนะคะคุณก็มองแต่ในแง่ร้ายนะคะแล้วพองานออกไปคนจ่ายเงินมาเนี่ยก็จ่ายเงินแหละแต่ก็ complain มันก็เป็น flow ไม่ดีค่ะเป็น unhappy money เป็น money ที่ไม่มีความสุขนะคะเขาเลยบอกว่าทำทุกอย่างให้มัน happy แต่วันนี้แล้วทุกอย่างเนี่ยมันจะให้ผลกลับมาในสิ่งที่ดีกลับมาเป็น happy money แล้วคุณก็จะมีความสุขในวันนี้เลยไม่ว่าคุณจะมีเงินเท่าไหร่นะคะถึงคุณจะมีเงินล้นฟ้าก็จริงแต่ถ้าเกิดคุณไม่รู้จักที่จะมีความสุขในวันนี้นะคะ คุณก็จะ ขยายเป้าหมายคุณไปเรื่อยๆนะคะมันก็วันนี้มี10ล้านคุณอยากได้100ล้านวันนี้มี100ล้านคุณก็อยากได้1,000ล้านนะคะมันก็เลื่อนไปเรื่อยๆเป้าหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่จะฝากไว้เลยก็คือมีความสุขในวันนี้ไปเลยค่ะไม่ต้องรอค่ะไม่ต้องรอให้มีเท่าไหร่ถึงค่อยมีความสุข มีความสุขในวันนี้ไปเลยนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคือ ปัจจุบันนะคะอย่าไปคิดมากเรื่องในอดีตแล้วก็อย่าไปคิดมากเรื่องในอนาคตนะคะเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือปัจจุบันถ้าปัจจุบันเนี่ยคุณมีความสุขนะคะคุณก็จะมีความสุขไม่ว่าคุณจะมีเงินอยู่จุดไหนของชีวิตค่ะโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ปิ๊กฝากไว้แค่นี้ค่ะใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ follow ปิ๊กที่เพจที่ Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะไปละค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย